สวัสดีค่ะ วรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้ก็จะมาขอนำเสนอสมุนไพรอีกตัวหนึ่ง ที่ก็อีกนั่นแหละค่ะ มีการเรียกชื่อซ้ำกันแต่เป็นคนละต้น ก็เลยอยากจะ มาเล่าสู่กันฟัง สมุนไพรตัวนี้มีชื่อว่าต้น พญามือเหล็กค่ะ พญามือเหล็กใช้เรียกต้นไม้สองชนิดนะคะ ชนิดหนึ่งก็คือต้นนี้ เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลาง นะคะ หรือ เป็นไม้ จะเรียกว่าเป็นไม้ พุ่ม เป็นไม้พุ่มก็น่าจะได้นะคะ แต่ในตำราเขาระบุว่าเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลาง ต้นนี้คือต้นพญามือเหล็ก หรือชื่ออื่นก็เช่นพญามูลเหล็ก หรือต้นกระพังอาด ทีนี้คำว่าพญามือเหล็กอ่ะ ก็ใช้เรียกไม้อีกชนิดหนึ่งนะคะ คือต้นว่านตัวนี้ ว่านตัวนี้ก็เรียกว่าพญามือเหล็กเหมือนกัน แต่เป็นไม้กลุ่มขิงข่าไพร นะคะ ต้นนี้เหมือนต้น กึ่งไพรกึ่งกึ่งกระทือไหม แต่เขาจะมีใบด่างนะคะ และใช้ส่วนหัวในการรักษาอาการอัมพฤกษ์อัมพาต อันนี้เข้าสู่ต้นฤดูหนาวแล้ว ถ้าเป็นว่านพญามือเหล็ก เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเขาก็จะยุบต้น ก็คือต้นจะเหี่ยวตายไปเลย แล้วก็เหลือไว้แต่หัวใต้ดิน รอฤดูกาลหน้าฝนใหม่ก็ถึงจะแตกต้นออกมาใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้เรา ได้ทำความรู้จักว่าการเรียกต้นไม้หรือ สมุนไพรที่เรียกว่าพญามือเหล็กนั้นใช้เรียกสองตัว ตัวนี้เป็นว่าน ที่ยุบต้นในหน้าแล้งนะคะ และอีกต้นหนึ่งก็คือต้นนี้พญามือเหล็กหรือกระพังอาดเป็นไม้ยืนต้น นะคะ เขาบอกว่าไม้ยืนต้นขนาดกลาง ใบจะออกคู่ตรงข้าม แล้วเขาบอกว่าใบอ่ะจะคล้ายใบแสลงใจ ถ้าท่านเคยเห็นแสลงใจนะคะ แสลงใจเนี่ยก็คือจะมี ใบสามเส้น แต่อันนี้ด้วยความที่เขายังเป็นเบบีอยู่ เราก็อาจจะเห็นเขาไม่ถนัดนัก ใบนี้จะเริ่มมีความคล้ายละ นะคะ ถ้าใคร ถ้าใครคุ้นเคยกับต้นแสลงใจก็ ก็จะ จะนึกภาพออก แต่ว่าหลังถ้าเราได้ต้นแสลงใจมาเราจะเอามาถ่ายรูปให้ดูนะคะ ดอกจะออกเป็นช่อสวยงาม เมล็ดจะมีลักษณะกลมโตเท่าผลส้มเกี้ยง เป็นสีเหลืองแกมสีน้ำตาล ส่วนผลนะคะ ผลจะมีลักษณะเท่าผลส้มเกี้ยง เรายังไม่เคยเห็นเลยนะคะ เพราะว่าต้นนี้ในธรรมชาติมันก็จะอยู่ในป่า ซึ่งเราก็ยังยังไม่รู้ว่าเป็นป่าชนิดไหน แล้วก็มีเฉพาะที่แล้วที่สำคัญคือเป็นไม้ที่ใกล้จะสูญพันธุ์เอามากๆนะคะ มีไม่กี่จังหวัด ไม่กี่อำเภอ ไม่กี่ตำบลหรอก ที่จะยังคงเหลือสายพันธุ์ของไม้ต้นนี้อยู่ ใครเจอก็อนุรักษ์ไว้เลยนะคะ ลูกกลมโตเท่าผลส้มเกี้ยง แสดงว่าลูกใหญ่พอสมควร ส่วนเมล็ดนั้นคล้ายก้อนก้อนกรวด ถ้าแก่จะแข็งมาก ผลหนึ่งจะมี สิบสองถึงยี่สิบสี่ เมล็ด เมล็ดจะมีรสขมมากนะคะ สรรพคุณใช้ทำอะไร ใครที่รู้จักต้นพญามือเหล็ก จะต้องได้เคยได้ยินคำว่าเขียงน้อยซอยซา อันนี้คือลักษณะของไม้ที่เอามาทำเขียง ต้นนี้แช่เอ เขียงชิ้นนี้แช่ แช่น้ำเกลือไม่พอนะคะ คือไม้พญามือเหล็กมันแตกง่ายมาก เราจะต้องแช่น้ำเกลือไว้เป็นวันเป็นคืนเลย ไม่งั้นที่หั่นหั่นเป็นเขียงไว้ก็จะแตก อันนี้ก็ต้องได้เอาไปใช้ทำเป็นยาต้มต่อไป แก่นและเนื้อไม้ สรรพคุณทางยานะคะ แก่นและเนื้อไม้ รสขมเมาเล็กน้อย ถ้ารสขมนี่ก็แน่นอนว่าเอาไว้ใช้แก้ไข้นะคะ แก้ไข้ลดความร้อน แล้วก็ยังใช้ฝนทาศีรษะแก้รังแคได้ด้วย ราก รากรสขมเมา แก้ไข้เรื้อรัง แก้ไข้มาลาเรีย ตัวเมล็ดแก้อหิวาตกโรค เป็นยาบำรุง แก้อัมพาต กระตุ้นประสาทไขสันหลัง เป็นยาเบื่อหนู ยาเบื่อสุนัข กระตุ้นความรู้สึกทางเพศ แสดงว่าเมล็ดนี้น่าสนใจ แต่อยากจะบอกว่าหายากมากนะคะ เพราะฉะนั้นใครใครอยากได้เมล็ดนี้คงจะต้องอดทนปลูก ปลูกแล้วก็รอให้เขาเกิดลูกเกิดผลกันเอาเองนะคะ น่าสนใจอยู่สองเรื่องหนึ่งคือกระตุ้นความรู้สึกทางเพศกับแก้อัมพาต ถ้ากระตุ้นประสาทในไขสันหลังได้ ประสาทไขสันหลังได้นี่ถือว่าน่าสนใจเอามากๆนะคะ ใบรสขมเมาแก้ฟกบวม เปลือกแก้อหิวาตกโรค เป็นยาบำรุงแก้อัมพาตกระตุ้นไขสันหลัง อืม เปลือกก็ใช้ได้ ฤทธิ์ทางเภสัชนะคะ ระบุเอาไว้ว่าทำให้ชักเสริมฤทธิ์บาร์บิทูเรต บาร์บิทูเรตก็คือยานอนหลับชนิดหนึ่ง ถ้าเสริมฤทธิ์กัน ก็จะทำให้ยานอนหลับออกฤทธิ์มากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นก็ไม่ควรที่จะใช้คู่กับยานอนหลับนะคะ เมื่อกี้เราได้พูดถึงคำว่าเขียงน้อยซอยซา ก็คือคนเมื่อก่อนนะคะเขาจะใช้ เนื้อไม้ของต้นพญามือเหล็ก มันเป็น เขียงน้อยๆแบบนี้ที่จะเอาไว้พกไปไหนมาไหนได้ แล้วก็เอาไว้ซอยกัญชา แล้วก็สูบ เขาบอกว่า เวลาสูบเนี่ยเวลาที่ซอยซอยเนื้อกัญชาแล้วก็จะขูดเนื้อเขียงเนี่ยปนลงไปด้วย เพื่อให้ช่วยกัดเสมหะในลำคอ นะคะ เพราะฉะนั้นสมัยเมื่อก่อนเลยเนี่ยใครที่เป็นคอกัญชาเนี่ยจะรู้จักที่มาของคำว่าเขียงน้อยซอยซาเป็นอย่างดี นั่นก็คือเนื้อไม้ตัวนี้มีสรรพคุณในการกัดเสมหะนะคะ ซึ่งก็ถือเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่น่าสนใจ วันนี้ก็เลยจะมานำเสนอในข้อมูลที่ว่า ต้นพญามือเหล็กใช้เรียกไม้สองชนิด คือต้นนี้เอกลักษณ์ของคือของเขาก็คือใบเขาจะคล้ายใบแสลงใจ นะคะ ซึ่ง ใบแสลงใจแล้วจริงๆแล้วก็คือมีเส้นใบสามเส้น คล้ายๆกับตระกูลอบเชยแต่ไม่ใช่นะคะ ใบนี้จะดูค่อนข้างคล้ายแสลงใจมากกว่าใบอื่นๆ ใบอื่นๆยังถือว่าเล็กและออกไปทางคล้ายพญาป้องทองมากกว่า ก็ต้องอาศัยความคุ้นเคยที่จะอยู่กับเขาทุกวันนะคะ เราจะได้เกิดความเคยชิน แล้วก็พญามือเหล็กต้นนี้คือต้นที่เรียกว่ากระพังอาด เมล็ดมีสรรพคุณที่น่าสนใจมากทั้งกระตุ้นประสาทไขสันหลัง แล้วก็สามารถบำรุงสมรรถภาพทางเพศได้ แล้วก็ยังสามารถที่จะทำเป็นเขียง นะคะ แล้วก็พญามือเหล็กอีกต้นหนึ่ง จะเป็นชื่อของว่านชนิดหนึ่งที่ใช้สำหรับ รักษาอาการอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะ ทั้งกินแล้วก็ทั้งทา ก็รายละเอียด ก็จะแนบเอาไว้ให้ท้ายคลิปนะคะ เพื่อที่จะประกอบการศึกษาการศึกษาสมุนไพรนะคะ อย่าฟัง หรืออ่านหรือค้นดูแค่ในอินเทอร์เน็ตเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ให้ลงลึกไปถึงมีโอกาสก็ได้ไปพูดคุยกับหมอพื้นบ้านครูบาอาจารย์ แพทย์แผนโบราณที่ท่านมีประสบการณ์ในการใช้ไม้แต่ละต้นจริงๆ เพื่อให้ได้ความลึกซึ้งและศิลปะในการที่จะเอาสมุนไพรตัวนั้นๆมาใช้และอาจจะมีสรรพคุณลึกๆที่แอบแฝงอยู่มากมายที่คงไม่หาไม่มีทางที่จะหาได้ในอินเทอร์เน็ต ซึ่งเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างผิวเผินมากนะคะ ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ อาจจะเติมเต็มเล็กๆน้อยๆหรือเป็นจุดเริ่มต้นจุดประกายที่จะทำให้เราไปศึกษาข้อมูลที่จะ ลึกซึ้งเข้าใจความละเอียดอ่อน และ ประโยชน์ที่มากมายของสมุนไพรไทยมากขึ้นนะคะ วันนี้วรากรสมุนไพรก็ขอจบการนำเสนอเรื่องของพญามือเหล็กนะคะ ไม้สองต้นที่อย่าใช้สับสนกัน นะคะ แล้วก็ที่สำคัญใบต้นนี้ ทุกส่วนจะมีรสขมนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดจำ ค่ะก็ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจคอมเมนต์กันเข้ามานะคะ ใครมีประสบการณ์อะไรก็อยากให้ช่วยคอมเมนต์เป็นข้อมูลเอาไว้ให้คนที่มีโอกาสได้เข้ามาอ่านได้เข้ามาดูนะคะ จะได้มีข้อมูลเพิ่มเติมเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่จะเอาไปประกอบ เป็นความรู้ภูมิปัญญาของประเทศชาติเราต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ